รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
เวลาที่คุณรักใครที่ไม่สมควรได้รับความรัก ก็เหมือนกับการสุมถ่านที่ลุกโพลงอยู่บนหัวของเขา แต่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับถ่านที่ลุกโพลงอยู่ มันละลายหัวใจที่แข็งกระด้างน่ารังเกียจและเลวทราม ฉันยืนอยู่ที่นี่ในวันนี้และอยากจะรู้จังเลยว่าคุณกำลังโกรธใครอยู่ ฉันกล้าพูดแบบตรงๆเลยว่าณตอนนี้เวลานี้ฉันไม่ได้โกรธใครเลย ฉันไม่มีเรื่องอะไรกับใคร ฉันอธิษฐานกับพระเจ้าว่า ถ้ามีเรื่องอะไรเข้ามาในใจขอพระองค์ให้ฉันรู้เพื่อที่ฉันจะได้จัดการกับมันและเอามันออกไป เพราะถ้าฉันไม่ทำอะไรกับเรื่องนั้นเลยตั้งแต่ตอนนี้จนถึงวันที่ลาจากโลกนี้ไปฉันก็จะไม่ได้เรียนรู้ที่จะรักคนอื่นอย่างที่พระเจ้าอยากให้ฉันรัก อาเมนไหม เราไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นคนดังเราไม่จำเป็นต้องพยายามร่ำรวยนึกออกไหมเราต้องเรียนรู้ที่จะรักซึ่งกันและกัน แค่รักซึ่งกันและกันและคุณก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนฉันและฉันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนคุณ คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบคุณทำผิดพลาดได้พระคัมภีร์บอกว่าเราควรจะอดทนต่อข้อบกพร่องของคนที่อ่อนแอ เพราะว่าเราทุกคนต่างก็ต้องอดทนกับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของเรา เราคิดว่าเราเป็นใครกันที่จะตัดคนอื่นออกไปจากชีวิตแค่เพราะเขามีนิสัยส่วนตัวบางอย่างที่แปลกๆเราทุกคนก็แปลกๆกันทั้งนั้น อาเมนไหม ทุกคนก็ดูปกติดีจนกว่าคุณจะได้รู้จักเขาจริงๆ คุณถึงจะได้เห็นว่าเธอนี่ก็ประหลาดเหมือนกันนะ คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่ออกมาจากปากของคุณก็ออกมาจากใจของคุณเราต้องเลิกพูดแบบนี้ว่าฉันรักเธอนะแต่ว่า ฉันไม่เคยรู้เลยว่ามันไร้สาระแค่ไหนเราชอบพูดตลอดเวลาว่าฉันรักเธอนะแต่เธอชอบทำอะไรให้ฉันโมโห แต่ความรักไม่ใช่แบบนั้น ความรักจะบอกว่าฉันรักเธอมากพอที่จะทนกับสิ่งนั้นได้เพราะฉันรู้ว่าฉันก็ไม่สมบูรณ์แบบเหมือนกัน อาเมน สมมุติว่าคุณมีเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยน่ารักเลย และวันหนึ่งคุณก็รู้ว่าเขาเป็นมะเร็ง ระยะที่ 4 และเขาอาจจะเหลือเวลาไม่มากแล้ว ค่ะ ถ้าคุณพยายาม ทำตามที่พระเจ้าบอกให้คุณทำคุณก็จะไม่พูดว่าต้องทำยังไงก็ได้อย่างนั้น กรรมตามสนองแล้ว ไม่สิ่งที่คุณจะทำก็คือไปตัดหญ้าให้เขา ตักหิมะออกให้เขาแล้วคุณก็จะคิดว่าตอนนี้โอกาสมาถึงแล้ว ตอนที่เขากำลังแย่นี่แหละ ฉันจะรักเขาจนกว่า เขาจะไปถึงแผ่นดินของพระเจ้าก่อนที่เขาจะจากไป อาเมนไหม ให้คุณเสนอตัวพาเขาไปหาหมอตามนัดให้คุณเสนอตัวไปซื้อของใช้ที่จำเป็นให้เขา เขาไม่ได้โง่เขาจะรู้ตัวว่าตัวเองเคยทำเรื่องแย่ๆมาก่อนแล้วเขาจะสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างที่แปลกๆมากเกี่ยวกับคุณ ถ้าคุณเสนอตัวทำสิ่งเหล่านี้ให้เขาแล้วทำไมฉันต้องทำด้วยล่ะ แล้วทำไมพระเยซูต้องทำถึงขนาดนั้นด้วย มีใครที่นี่คิดเหตุผลดีๆออกบ้างไหมว่าทำไมพระเยซูต้องสิ้นพระชนม์เพื่อคุณด้วย ฉันคิดเหตุผลดีๆไม่ออกเลยว่าทำไมพระองค์ต้องทำเพื่อฉันด้วยแต่พระองค์ก็ทำ ทั้งๆที่ฉันไม่ได้ใส่ใจพระองค์เลยแม้แต่นิดเดียว คุณไม่รู้หรอกว่า ฉันรู้สึกจั๊กจี้แค่ไหนที่ต้องเทศเรื่องนี้ในวันนี้ นี่เป็นเรื่องที่ฉันเจอมาฉันเชื่อว่ามันเป็นความเชื่อตามหลักพระคัมภีร์ คุณจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่แต่สำหรับฉันฉันพบว่า เวลาที่ฉันตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นถ้าฉัน ทำสิ่งดีๆให้เขา ส่งของขวัญให้เขา หรืออะไรก็แล้วแต่ มันสามารถทำลายอำนาจนั้นได้ ความรักเอาชนะความชั่วได้ อาเมนไหม คุณจะทำโดยที่ไม่มีใครรู้ก็ได้มันเหมือนเป็น เรื่องลึกลับเป็นพลังอัศจรรย์ ที่เกิดผลจริงฉันบอกศิษยาภิบาลว่าถ้ามีสมาชิกที่โบสถ์ ที่คุณทำดีกับเขามาโดยตลอด ตั้งแต่ที่เขาเพิ่งมาที่คริสตจักรเขาเป็นตัวปัญหามากๆแต่คุณช่วยเขาอธิษฐานเผื่อเขาและ รักเขาจริงๆแต่ตอนนี้พวกเขา กลับพาสมาชิกกว่าครึ่งโบสถ์ออกไปจากคริสตจักรไปตั้งคริสตจักรใหม่ห่างออกไปแค่2 ไมล์ ถ้าคุณฉลาดพอคุณจะซื้อเครื่องเสียงให้เขาด้วย โอ้ปรบมือเสียงดังมากเลย ขอร้องล่ะนี่ครบ40 ปีแล้วช่วยฉันสักหน่อยเถอะ และแน่นอนคำถามแรกทำไมฉันต้องทำด้วยล่ะ ก็เพราะคุณเป็นเหมือนพระเยซูไงล่ะ ตามนั้นนั่นแหละ อาเมนไหม ฉันไม่รู้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันรู้ความลับนี้ ถ้าฉันสามารถทำให้คนเข้าใจเรื่องนี้ได้และ ฉันรู้ว่าคุณรู้เรื่องของฉันมาแล้วแต่ฉันไม่สามารถเทศนาเรื่องนี้ได้ ถ้าฉันยังไม่ได้เล่าเรื่องราวสั้นๆที่เกี่ยวกับพ่อแม่ของฉัน พ่อล่วงละเมิดทางเพศฉัน เขาเริ่มจากการลวนลามตอนที่ฉันเริ่มโตขึ้นสุดท้ายเขาก็ทำให้ฉันกลายเป็นเครื่องบำบัดความใคร่ เขาไม่ได้ใช้กำลังบังคับฉันแต่เขาใช้ความกลัวบังคับฉัน แล้วก็มี เรื่องเลวร้ายหลายอย่าง มี 2-3 เรื่องที่ฉันไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย และมันยากเกินไปสำหรับฉันที่จะเล่าด้วย แม่ของฉันก็รู้ว่าพ่อทำอะไรกับฉันแม่จับได้แต่แม่ก็ไม่กล้าพอที่จะจัดการกับเรื่องนี้ แล้วฉันก็ไม่อยากอยู่ใกล้เขาฉันอยากจะหนีไปไกลๆจากเขา แต่ฉันก็ทำอะไรให้เขานิดหน่อยฉันส่งของขวัญให้ตอนคริสต์มาส หรือฉันจะไปเยี่ยมเขาที่บ้านสัก45 นาทีแล้วก็จะหาข้ออ้างที่จะกลับ แล้วก็ส่งของขวัญวันเกิดให้เขาบ้าง พวกเขาพักห่างจากเมืองเซนต์หลุยส์ประมาณ300 ไมล์ ซึ่งฉันชอบมากจนพวกเขาอายุมากขึ้น ก็ไม่สามารถดูแลตัวเองได้แล้วใกล้บ้านที่พวกเขาอยู่ก็ไม่มีหมอที่เก่งๆพวกเขาก็ไม่มีเงินด้วย เช้าวันหนึ่งฉันอธิษฐานเวลาที่คุณอธิษฐานต้องระวังให้ดีนะ เพราะเป็นไปได้ว่าพระเจ้าจะบอกให้คุณทำสิ่งที่คุณไม่อยากทำเลย และมันก็ผุดขึ้นมาในใจฉันทันทีเลยว่า ฉันต้องย้ายพวกเขามาอยู่ที่เซนต์หลุยส์ แล้วก็ต้องซื้อบ้านให้พวกเขาด้วย ฉันขอสาปแช่งแกในพระนามพระเยซูคริสต์ ฉันคิดว่านี่มันมาจากมารซาตานแน่นอน ซื้อบ้านให้พวกเขาแล้วก็ดูแลพวกเขาไปจนกว่าพวกเขาจะจากโลกนี้ไปรู้ไหมสิ่งแรกที่ฉันตอนแรกฉันคิดว่าไม่ใช่พระเจ้าแน่ๆแต่เสียงนั้นก็กลับมาซ้ำแล้วซ้ำอีกคุณรู้ไหมว่าเสียงนั้นมันจะไม่หายไปไหนด้วย คุณควรจะเดินหน้าทำตามที่พระเจ้าต้องการต่อไปนะเพราะพระองค์จะไม่หยุดจนกว่าคุณจะทำตาม ซึ่งฉันไม่อยากทำเลย โอ้ยฉันไม่อยากทำเลยฉันไม่อยากทำอะไรให้พวกเขา การซื้อบ้านก็ต้องใช้เงินฉันกับเดฟไม่มีเงินมากพอขนาดนั้น ประโยคแรกที่ฉันบอกก็คือ ทำไมฉันต้องทำด้วยพวกเขาไม่เคยทำอะไรให้ฉันเลย พระเจ้าไม่เห็นใจฉันเลยพระองค์ตรัสว่าเจ้ายังหายใจอยู่ใช่ไหม พวกเขาเลี้ยงเจ้ามาส่งไปเรียนหนังสือหาเสื้อผ้าให้ใส่มีบ้านให้อยู่ รู้ไหมพระเจ้าอยากให้เรามองเห็นส่วนที่ดีของคนอื่น ไม่ว่าพวกเขาจะแย่แค่ไหน และพระคัมภีร์ยังบอกอีกด้วยว่าถ้าเราไม่ดูแลพ่อแม่ของเราก็ถือว่าเราแย่ยิ่งกว่าคนที่ไม่เชื่อ พระองค์ไม่ได้ตรัสว่าจงดูแลเขาเพราะเขาเป็นคนดีแต่พระองค์ตรัสว่าให้ทำเลย โอ้ย ฉันก็เลยคิดว่าฉันจะไปถามเดฟเขาต้องบอกแน่ว่าไม่มีทางที่เขาจะใช้เงินอันน้อยนิดของเขาไปซื้อบ้านให้พวกเขาแต่เดฟกลับตอบว่าถ้าพระเจ้าบอกให้ทำเราก็ควรจะทำนะ ค่ะขอบคุณมาก สรุปสั้นๆ เราซื้อบ้านให้เขาเราซื้อรถให้เขา เราจ้างคนมาตัดหญ้าที่บ้านของเขาเราให้คนไปซื้อของกินของใช้มาให้เขาทุกอาทิตย์และทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิต แน่นอนว่าพวกเขา ตระกูลของเราก็มีอายุยืนกันซะด้วย และ ฉันคิดเสมอว่าพวกเขาคงอยู่ได้ไม่นานหรอกแต่ไม่เลยพวกเขา ก็ยังมีชีวิตอยู่อีกหลายปี ฉันพูดจริงๆนะ3 ปีผ่านไป พ่อของฉันก็ยังใจร้ายเหมือนงู ไม่มีคำขอบคุณไม่มีอะไรเลย จนเช้าวันหนึ่งแม่โทรมาบอกว่าพ่อเขาร้องไห้มาเป็นอาทิตย์แล้วลูกพอจะมาหาเขาได้ไหม ฉันก็เลยไปหาเขา ตอนนั้นเขา อายุ80แล้ว80ในที่สุดเขาก็ขอโทษฉัน และฉันก็ถามเขาว่า พ่ออยากได้รับความรอดไหม เขาก็ตอบ เราอธิษฐานให้เขาต้อนรับพระเยซูแล้วเขาก็ขอให้เราทำพิธีบัพติศมาให้ ฉันหวังว่าประโยคนี้จะไม่ทำให้เข้าใจผิดนะฉันคิดว่าตัวเองซื้อบ้านแต่จริงๆฉันซื้อจิตวิญญาณต่างหาก อาเมนไหม ฉันอยากให้คุณเข้าใจตรงนี้ ฉันไม่รู้เลยว่ามันจะส่งผล กับฉันยังไงบ้าง ว่าจะได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ แต่ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉัน พยายามพูดกับคุณในวันนี้เป็นเรื่องจริง ที่พ่อทำร้ายฉันก็เพราะเขาเคยถูกทำร้ายมาก่อน เขามีความคิดเรื่องเพศที่วิปริตมากๆ ฉันคิดว่าเขาก็ส่งต่อความคิดนั้นให้แม่ด้วย ในครอบครัวของฉันมีเรื่องประหลาดเยอะมาก ฉันรู้สึกว่าสุดท้ายฉันก็เป็นคนดูแลทุกคน น้องชายของฉัน แม่ของฉัน พ่อของฉัน แล้วก็ป้าที่เป็นม่าย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฉันต้องจ่ายเงินให้พ่อแม่ของฉัน แล้วก็ป้าได้ไปอยู่ที่บ้านพักคนชรา คือมันเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมาก ช่วงแรกๆ พวกเขาก็อยู่ที่บ้านของเขา แต่พออายุมากขึ้น เราก็พาเขาไปอยู่ที่ อพาร์ตเมนต์ที่มีคนดูแลแล้วก็ไปอยู่บ้านพักคนชรา สิ่งที่ฉันบอกคุณเป็นความจริงแน่นอน ฉันจะไปเยี่ยมพวกเขาที่บ้านพักคนชราทุกอาทิตย์เป็นเวลาหลายปี ฟังให้ดีค่ะ ไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่ฉันอยากจะไปจริงๆ ไม่แม้แต่ครั้งเดียว แต่ฉันรู้ว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำ ขอร้องนะ ใครสักคนช่วยเข้าใจเรื่องที่ฉันพยายามสื่อได้ไหม เราต้องโตกว่านี้ เราต้องทำสิ่งที่ถูกต้อง เพราะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่เพราะเราอยากทำหรือมันรู้สึกดี ความรักแบบอากาเป้ที่ว่า คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกดีหรืออุ่นใจ แต่รู้ไหม ฉันดีใจที่ได้รู้ว่า พ่อของฉันที่อยู่บนสวรรค์จะมองลงมาในวันนี้และบอกว่าสู้ให้สุดเลยลูกรัก อาเมนไหม เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้ ฉันเข้าใจจากเรื่องนี้ ซึ่งมันจะได้ผลกับทุกคน ด้วยเหมือนกัน เอาล่ะ ในโรมบทที่ 12 ถ้าศัตรูของท่านหิวจงให้อาหารเขารับประทาน ถ้าเขากระหายน้ำก็จงให้เขาดื่ม เพราะว่าการทำเช่นนั้นจะเป็นการสุมถ่านที่ลุกโพลงไว้บนศีรษะของเขา แต่เราดันคิดว่าเยี่ยมเลย ฉันชอบถ่านที่ลุกโพลง เทลงมาเลยพระเจ้า แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันขออธิบายว่ามันคืออะไร หมายเหตุ ในฉบับขยายความ ในสุภาษิตบทที่ 25 ข้อ 21 บอกว่า นี่มิใช่เพื่อให้เข้าใจว่าเป็นการแก้แค้นที่เจตนาทำให้ศัตรูอับอาย แต่กลับตรงกันข้าม มันเป็นการบรรยายภาพมหาปุโรหิตซึ่งในวันลบมลทิน ได้หยิบกระถางธูปใส่ถ่านเต็มกระถางนั้น แล้วเอาไปวางบนถ่านที่ร้อนจัด เพื่อให้ธูปนั้นส่งกลิ่นหอม ทุกครั้งที่เราดำเนินชีวิตในความรักมันเป็นเหมือนกลิ่นหอมที่ขึ้นไปถึงพระเจ้า และควันจากธูปก็ปกคลุมพระที่นั่งกรุณาและเป็นที่ยอมรับของพระผู้เป็นเจ้าในการลบมลทินบาป ใช่เวลาที่คุณรักใครที่ไม่สมควรได้รับความรัก ก็เหมือนกับการสุมถ่านที่ลุกโพลงอยู่บนหัวของเขาแต่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับถ่านที่ลุกโพลงอยู่มันละลายหัวใจที่แข็งกระด้างน่ารังเกียจและเลวทราม มาค่ะ เอาล่ะโคโลสีบทที่3เพราะฉะนั้น ในฐานะเป็นพวกที่พระเจ้าทรงเลือก ที่ทรงเลือกเองให้เป็นตัวแทนของพระองค์พวกที่บริสุทธิ์และพวกที่รักถูกเลือกโดยพระเจ้า แล้วสวมพระลักษณะของพระองค์ คุณเคยคิดไหม เราสวมคุณลักษณะ คุณสวมได้แล้วคุณก็ถอดออกได้ด้วย จงสวมใจเมตตาใจกรุณาใจถ่อมใจสุภาพอ่อนโยนใจอดทน ซึ่งไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยอดกลั้นและมีพลังที่จะอดทนต่อทุกสิ่งที่เข้ามาด้วยอารมณ์ที่มั่นคง ข้อ14บอกว่าแล้วจงสวมความรักทับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงแต่ เวลาที่ฉันแต่งตัวตอนเช้าถ้าฉันเลือกใส่ชุดไหนฉันก็จะไปเช็คที่กระจก แต่เวลาที่ฉันเห็นใครบางคนฉันก็จะคิดว่าเช้านี้เธอไม่ได้ส่องกระจกเหรอ ให้เราส่องกระจกก่อนออกจากบ้านเสมอ ถ้าคุณมองตัวเองแล้วมีบางอย่างที่ไม่โอเค คุณก็จะถอดออกแล้วก็หาชุดอื่นมาใส่ เพนนีบอกฉันว่าวันนี้เธอเปลี่ยนชุดตั้ง4 รอบแน่ ฉันลองชุดนี้ แล้วก็ลองชุดอื่นแล้วก็ลองอีกชุดหนึ่งแล้วก็กลับมาใส่ชุดเดิม เพราะฉะนั้นมันมี ชุดที่เหมาะกับเราแล้วก็มีชุดที่ไม่เหมาะกับเรา แล้วเรา ก็สวมชุดฝ่ายวิญญาณเหมือนที่เราสวมบนร่างกายนี่แหละ และ ในโลกฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าและมารซาตานก็จะเห็นชุดฝ่ายวิญญาณของเราด้วย และ ในวิวรณ์ บทที่16ข้อ15กับ17บอกว่านี่แน่เรากำลังมาเหมือนอย่างขโมย พระเยซูตรัสว่าเราจะแอบมาอย่างรวดเร็ว เจ้าจะไม่ทันรู้ตัว คนที่ตื่นอยู่และรักษาเสื้อผ้าของตนไว้ก็เป็นสุข มีความสุขจนน่าอิจฉา เพราะว่าเขาไม่ต้องเดินเปลือยกายด้วยความอับอายให้คนทั้งหลายเห็นสภาพอันน่าอับอาย นั่นไม่ได้แปลว่าให้นั่งถือปืนเฝ้าหน้าตู้เสื้อผ้า ปกป้องเสื้อผ้าของคุณไว้ แต่ให้เราระวังความประพฤติของเราที่เรามี เพราะนี่เป็นสิ่งที่โลกนี้จะมองเห็นคือความประพฤติของเรา ฉันขอบอกคุณตอนนี้เลยว่า อย่าติดสติ๊กเกอร์ปลาที่ท้ายรถเลย ถ้าคุณไม่ได้ทำตัวให้สมกับการเป็นคริสเตียน อย่าทำเลย ฉันเหนื่อยกับการที่ คนไม่เคารพคริสตจักร ไม่เคารพคริสเตียน แต่ในขณะเดียวกันฉันก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนั้นกับเรา เพราะมันมีพวกหน้าไหว้หลังหลอกเยอะมาก อาเมนไหม ฉันไม่ได้เล่นเกม ถ้าฉันทำตัวดีไม่ได้ฉันก็จะไม่ทำเลย อาเมนไหม เอาล่ะ ฉันขอให้เขาทำเสื้อพวกนี้ให้ มีหลายตัวที่ไม่ค่อยเข้ากับฉันเลย ฉันจะลองใส่ดูดูซิว่ามันจะเป็นยังไง อู้ ความโกรธ ไม่เอามันดูไม่ค่อยดีเลย ฉันจะลองใส่ตัวอื่นดู ไหนดูซิ ตัวนี้ล่ะเป็นยังไง ฉันว่าสีนี้ไม่เหมาะกับฉัน แต่ก็อาจจะพอใส่ได้อยู่ ไหนดูซิ อู้ ความอิจฉา อันนี้ดูไม่เหมาะกับฉันเลยว่าไหม เดี๋ยวค่อยเอาไปแขวนไว้ทีหลัง โอ้ แล้วตัวนี้ล่ะ วู้ฮู้ ว้าว อันนี้จะเป็นหนังสือเล่มถัดไปของฉัน ฉันจะเขียนเรื่องนี้ แล้วฉันล่ะ ค่ะ พรุ่งนี้ช่วงบ่ายเราจะมาเรียนเรื่องนี้กันอีก อันนี้ก็ดูไม่ดี มีตัวไหนบนราวนี้ที่ดูดีบ้างไหมเนี่ย ลองตัวนี้ดูแล้วกัน ลองทุกตัวเลย ดูซิว่าตัวไหนดี ในที่สุด ก็เจอตัวที่เหมาะแล้ว คราวนี้ฉันก็พร้อมสำหรับวันนี้แล้ว อาเมนไหม สิ่งที่คุณจะทำก็คือคุณต้องใช้เวลาตอนเช้า เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเราใช้เวลาครึ่งหนึ่งเพื่อเตรียมตัวฝ่ายวิญญาณ ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงแต่ ตอนเช้าฉันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ คือฉันวางแผนเอาไว้แล้ว ฉันจะตื่น6 โมงเช้า ฉันอธิษฐานใช้เวลากับพระเจ้า ศึกษาพระคัมภีร์ แล้วก็ให้ช่างมาทำผม แล้วก็มีช่างมาแต่งหน้าให้ มีคนมาจัดชุดเอาไว้ให้เรียบร้อย แล้วมันต้องใช้เวลาชั่วโมง2 ชั่วโมง ที่จะแต่งตัวให้ดูดีขึ้น เพื่อจะมาที่นี่ รู้ไหมว่าฉันได้พบอะไร มันต้องใช้เวลานานกว่านั้นถึงจะแต่งตัวฝ่ายวิญญาณ ให้ดูดีได้ แต่ว่าในแต่ละครั้งมันก็จะง่ายขึ้น แต่โอ้ช่วงแรกนี่สิ วู้ มันยากมาก คุณเข้าใจฉันไหม เอาล่ะ ให้คุณคุยกับตัวเองทุกวันก่อนที่จะออกจากบ้าน ประชุมกับตัวเอง คุยกับตัวเอง และ บอกตัวเองว่าตอนนี้ ด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้า วันนี้ฉันจะทำตัวให้ดี ฉันจะสวมการกระทำที่ถูกต้อง พระคัมภีร์บอกไว้ในเอเฟซัสบทที่ 6 ว่าจงสวมความชอบธรรม จงสวมสันติสุข จงสวมหมวกเหล็กแห่งความรอด ให้คิดเหมือนคริสเตียน อาเมนไหม ยกโล่แห่งความเชื่อขึ้น กวัดแกว่งดาบสองคม แห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ความรักเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกนี้ ความเชื่อ ความหวัง และความรัก แต่ความรักนั้นยิ่งใหญ่ที่สุดใน3สิ่งนี้ ทุกคนสัญญาได้ไหมว่า คุณจะซื้อทุกอย่างที่เป็นคำสอนเรื่องความรักให้มากที่สุด หาข้อพระคัมภีร์เกี่ยวกับความรักเท่าที่จะหาได้ อ่านหนังสือเรื่องความรักทุกเล่มเท่าที่จะหาได้ อธิษฐานเกี่ยวกับความรัก ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเจิมคุณ อย่างไม่หยุดหย่อนจนกว่าคุณ จะเรียนรู้ ที่จะรักคนอื่น เหมือนที่พระเจ้าทรงรัก อาเมนไหม